เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Where2RUN นะครับ สวัสดีครับผมหวังว่าจะสบายดีกันนะครับ วันนี้ผมแอดมิน Pat นะครับจาก Where2RUN นะครับ ก็จริงๆว่าจะชวนแอดมินเต้ยมาด้วย แต่ว่าแอดมินเต้ยติดงานนะครับ วันนี้ติดงานถึงดึกก็เลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เรื่องที่อยากจะเอามาแบ่งปัน เอามาลองแชร์กันดูนะครับ ว่าเพื่อนๆคิดว่ายังไงด้วยก็คือ วันนี้อยากจะลองพูดถึงรองเท้าที่หน้าทิ่มครับ พวกบรรดาหน้าทิ่มทั้งหลายเนี่ยเท่าที่มีเนี่ยมันต่างกันอย่างไร เผื่อว่ามันจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ด้วยนะครับ นี่ วางไว้ทั้งหมด 4 คู่ 4 แบบ แต่ว่าทั้ง 4 คู่นี้เนี่ยครับมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ นี่ ใส่เข้าไปครับ ยืนครับ หน้าทิ่มครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของรองเท้าหน้าทิ่มทั้งหลาย เอาเฉพาะที่ผมมีนะ ก็จะมาดูกันว่าตัวไหนหน้าทิ่มแล้วมันต่างกันอย่างไร หมดนี่คล้ายๆกันเลย ซีรีส์คล้ายๆกันเลย คือเอาไว้ใส่ซ้อมนะครับ ไม่มีแผ่นคาร์บอน มาแบบคล้ายๆกันหน้าทิ่มนะนี่เนี่ยครับตัวที่เพิ่งออกมาใหม่เลยก็น่าจะเป็นตัว Saucony AXON ใช่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่อเขาอ่านว่ายังไงนะ AXON หรือยังไงสักอย่างนะนี่คือ Saucony นะครับ ตัวนี้เนี่ยออกมาตอนนี้เหลืออยู่ 3,100 บาทโดยประมาณนะครับ หน้าทิ่มแล้วก็เป็นตัวสำหรับใส่ซ้อม นี่ตัวแรกนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ก็คือ ASICS Evo Ride จริงๆมันออกมารุ่น Evo Ride 2 รุ่น 2 ออกมาแล้ว แต่ผมไม่มีนี่คือ Evo Ride 1 ที่โอ้โห หนึ่งในรองเท้าที่ผมใช้เยอะจริงๆครับ ตอนนี้กลายเป็นสีเหลืองไปแล้วนะ ก็มันก็เปื้อนแหละตามปกติทั่วไป นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หน้าทิ่ม Evo Ride หลายคนชอบคู่นี้เดี๋ยวมาลองพูดคุยกันว่า ถ้าเทียบความนั่นความนี่แล้วอยู่ในตรงไหน คู่ต่อไปที่ผมก็หยิบมานะครับ อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเปรี้ยงปร้าง คือทำตลาดได้ดี คนชอบกันเยอะ ASICS NOVABLAST ตัวนี้สีจะจัดหน่อย อันนี้คือซีรีส์โตเกียวนะ เป็น Sunrise Collection สีพระอาทิตย์ขึ้น ก็ โอ้แต่รุ่นนี้สีเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยลองไปดูได้ ตัวนี้หลายคนก็ชอบมากๆ นี่ก็หน้าทิ่มเหมือนกัน ตัวนี้ดูแล้วหนานุ่มกว่าเพื่อน หนานุ่มสบายกว่าเพื่อน ASICS Glide Ride นะครับ2ตัวที่2เนาะนี่คือตัวที่2นะครับ นี่ก็หน้าทิ่ม เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเรื่องของราคาเนาะ ที่บอกไปเมื่อกี้ตัวนี้ 3,100 ตอนนี้อยู่ที่ 3,100 ตัวนี้ Evo Ride ถ้าเป็น Evo Ride 2 นะครับ จะอยู่ที่ 4,500 โดยประมาณนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Glide Ride ตอนนี้ตัวนี้น่าจะแพงสุดก็คืออยู่ที่เกือบเกือบ 5,000 ประมาณนะลองไปดูนะครับ 5,000 และตัว Nova Blast ถ้าเป็นรุ่น1เนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ 3,900 4,000 ลองไปหาดูเพราะว่ารุ่น 2 เนี่ยมันกำลังจะมาละ ถ้าจะเรียงตามราคาเรียงยังไงอะว่าขอเรียงลองดูเนาะว่าจะถ้าราคานี่ 3,100 อะไรต่ออะเมื่อกี้ที่ผมพูดไป4เฮ้ย Nova Blast ก่อนสิ 3,900 4,500 5,000เอาเรียงแบบนี้แล้วกันนะครับเรียงแบบนี้เนาะก็จะได้ออกมาแบบนี้แล้วกันอันนี้คือถ้าเรียงตามราคาถูกไปหาแพงนะครับตัวที่หน้าทิ่มที่สุดคือตัวนี้นะครับนี่หน้าทิ่มสุดเลย ผมลองด้วยความรู้สึกตัวเองนะตัวนี้จะหน้าทิ่มที่สุด ใส่ปุ๊บหน้าทิ่มสุดเลยครับยืนเฉยๆเนี่ยอันนี้ทิ่มสุดเลยนะลองลงมาครับผม ลองลงมานะหน้าทิ่มลองลงมาจะเป็นตัวนี้ก็คือ AXON นะครับตัวนี้จะหน้าทิ่มลองมาขอเรียงไว้อย่างนี้หน้าทิ่มสุดเลยนะนี่หน้าทิ่มลองลงมาหน้าทิ่มลองลงมาครับผมก็คือ Evo Ride ตัวนี้หน้าทิ่มลองลงมาใส่ไปปุ๊บก็อึ๊บอึ๊บยืนเอียงๆหน่อยเนี่ยมาละนะครับ และตัวที่หน้าทิ่มน้อยสุดหน้าทิ่มนิดหน่อยคือตัวนี้นะครับผมคิดว่าส่วนใหญ่คนน่าจะเคยใส่คู่นี้ถ้าคุณเคยใส่คู่นี้เนี่ยผมก็จะพูดว่าถ้าเคยใส่คู่นี้ใช่ไหมไอ้พวกนี้หน้าทิ่มกว่า นะโดยเฉพาะไอ้นี่หน้าทิ่มหนักเลยนะครับหน้าทิ่มหนักเลยผมว่าคนที่น้ำหนักเยอะๆนะใส่คู่นี้น่าจะรู้สึกดี เพราะว่ามันทำให้คุณไหลไปข้างหน้ามันทำให้รู้สึกเร็วอ่ะแล้วก็ยังสบายตัวด้วยหลายคนเนี่ย มาวิ่งใหม่ๆก็ชอบรองเท้าพวกนี้สาเหตุที่ชอบครับเพราะว่ามันนุ่มใส่เข้าไปวิ่งไปเนี่ยโอ้ยนุ่มเท้าครับถ้าเรียงตามความนุ่มแล้วเนี่ย ตัวที่นุ่มน้อยสุดนุ่มน้อยสุดคือมันแข็งแข็ง firm ถ้าเรียงตามความนุ่มตัวนี้จะนุ่มน้อยสุดลองลงมาจะเป็นนี่ครับ Evo Ride ครับจะเป็น Evo ตัว Evo จะ นุ่มน้อยนิดเดียวนะครับนุ่มหน่อยนุ่มหน่อยเนาะแล้วถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ที่ผมถือเลยก็คือASICS NOVABLAST ตัวนี้จะนุ่มแบบว่ากลางๆนะครับและตัวที่นุ่มๆเลยถ้าคุณชอบความนุ่มนะนี่ ASICS Glide ride ตัวนี้นุ่มมากอ้าวนี่คือเรียงตามความนุ่มทุกคนก็ลองดูว่าชอบแบบนุ่มมากๆไหมถ้าชอบนุ่มไว้เป็นเบอร์หนึ่งเลยแสดงว่า Glide ride น่าสนใจนะครับลองลงมาก็จะเป็น Nova Blast พวกนี้ก็จะอันนี้คือ นุ่มนิดเดียวส่วนตัวนี้จะเป็นสไตล์แน่น firm นะครับแน่น firm เอาความแบบความมันไหม ความมันถ้าใส่วิ่งแล้วมันสุดเลยขอยกให้ตัวนี้แล้วกันนี่คือSaucony AXON ผมคิดว่ามันตอบสนองได้ดีมันปักปังกว่าเพื่อนนะครับก็คือตัวนี้ผมชอบอะใส่ลงคอร์ดแล้วเห็นชัดเลยว่ามันนะครับถ้าลองลงมาขอไว้ตรงนี้แล้วกันที่สุดนะลองลงมาความมันก็ต้องเป็นตัวนี้ตัวนี้เนี่ยโอ้โหมันดีเหมือนกันนะครับเอาไว้วิ่งก็ แหม่ คือมันก็น่าจะคือสำหรับผมอะความแข็งความมันเนี่ยมันก็ต้องตรงข้ามกับความนุ่มอะนะถูกไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรียงก็ต้องเรียงกลับด้านกันอะเนาะใช่ไหมก็ต้องได้แบบนี้ถ้าเรียงแบบนี้นะครับความ กระด้างของมัน คืออยู่ที่การใช้งานอย่างผมเนี่ยถ้าเกิดว่า เอาความแข็งกระด้างความมันเนี่ยเอาไปลงคอร์ดเนี่ยผมก็จะขอเลือกฝั่งทางนี้มากกว่านะครับเพราะว่าแถวนี้มันนุ่มแล้วก็แบบว่ามันยุบยวบเกินไปใครชอบวิ่ง interval แล้วก็แบบปังๆหน่อยตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับแล้วก็หรือจะซื้อเอาไว้เป็นรองเท้าสำหรับลงคอร์ดก็ ถ้า 3,000 โอเคก็ลองพิจารณาดูนะครับส่วนตัวเนี่ยคู่นี้นะสำหรับผมนะผมต้อง คือผมก็ใส่เท่ากับทุกคู่ก็คือใส่เบอร์เดียวกันนี่เบอร์เดียวกันหมดเลยคือเบอร์9 US นะครับเท่ากันหมดแต่ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าหน้าเท้าสำหรับคนที่หน้าเท้าบานเนี่ยอาจจะต้องไปร้อยเชือกแบบ หน้ากว้างนะครับผมก็เลยร้อยเชือกแบบหน้ากว้างลงไปเพราะว่าร้อยเชือกปกติผมรู้สึกว่าบีบไปนิดหนึ่งนะ แล้วความสบายล่ะ ถ้าพูดถึงความสบายนะครับผมจะบอกเลยว่าถ้าพูดถึงความสบายเนี่ยโอ้ใกล้เคียงมากเลยครับผมเนี่ยมองว่าตัว สองตัวนี้ใกล้กันมากจนแบบว่าเอ๊ะไม่รู้จะให้ตัวไหนสบายกว่ากันดีคือความสบายนะผมให้เท่ากันนะฮะระหว่าง Nova Blast กับ Evo Ride เนี่ยผมอยากให้มันสบายเท่ากันผมคิดว่านะคิดว่ามันสบายเท่ากันนะครับ ความสบายตรงขอบพวกนี้โอ้โอเคมากเลยตรงบริเวณข้อเท้าตรงลิ้นรองเท้าใส่เข้าไปแล้วเป็นยังไง upper ผมว่า2ตัวนี้นะครับพอๆกันครับตัว Evo Ride กับตัว Nova Blast คิดว่าใกล้เคียงกันไม่รู้มัน material ใกล้กันเลยเดียวกันเลยไหมเชือกก็อันเดียวกันนะผมคิดว่า แต่จะว่าไปนะตัวนี้เนี่ยแถวอะไรอย่างเงี้ยแถวตามข้อเท้าตามอะไรเนี่ยครับทุกคนตรงนี้จะนุ่มสบายกว่า Nova Blast อยู่นิดนึงนะครับคือจะบุหนากว่า Nova Blast ผมว่า ก็เห็นชัดอยู่มองคือเรามองเห็นได้ว่ามันบุเยอะกว่ากันนะ ก็เลยบอกว่าตัวนี้มันก็สบายกว่าหน่อยเพราะมันนุ่มนุ่มกว่าตรงข้อเท้านิดนึงคือสำหรับใคร ที่มองว่าเรื่องนี้สำคัญก็มันก็ต้องยอมรับว่าตรงนี้มันสำคัญใช่ไหมสำหรับคนที่บอกว่าเน้นความสบายข้อเท้าสบายตรงนี้มันหนากว่าจริงๆสำหรับคนที่คิดว่ามันสำคัญก็เลยจะบอกว่าถ้างั้นถ้าคุณคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ ตรงนี้หนากว่านุ่มกว่านะครับสำหรับผม2ตัวนี้ผมคิดว่ามันใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันมากและตัวที่สบายน้อยสุดต้องมาฝั่งนี้ก็คือตัวนี้นะตัวนี้ผมคิดว่าสบายสบายน้อยสุดครับ อาจจะเป็นเพราะว่า มันถูกมากพอมันถูกมากๆเนี่ยมันลด cost ครับทุกคนมันลด cost ลง วัสดุก็ ลดลงไป ถามว่ามันสบายไหมมันก็สบายแต่แบบว่าวัสดุมันทำให้เรารู้สึกแบบสบายเท้าเลยไหมเนี่ย สบายแต่ยังเทียบตัวนี้ไม่ได้นะครับตามราคาต้องพูดว่าตามราคานะออกตัวมา 3,000 เลยไอ้พวกนี้ออกตัวมาแพงกว่านั้นนะครับ 5,000 กว่าแล้วตอนนี้มันลดแล้วใช่ไหมอ่ะอย่างตัวเนี้ยมันออกมา 3,000 กว่าก็มันสบายในราคาของมันแหละแน่นอนนะครับแต่ถ้าเทียบกับพวกนี้แล้วผมว่ายังไม่สบายเท่านะ ส่วนตัวที่สบายสุดเลยผมก็จะให้ตัวนี้ครับคือสบายจริงๆใส่แล้วสบายมากนี่คือASICS Glide Ride 2 ตัวที่ 2 ผมคิดว่ามันสบายจริงๆแต่พอเรามาดูสเปคของมันคือดูแค่ด้วยตาเรารู้เลยว่าดูดิมันอวบอ้วนหนานุ่มกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยครับ อวบอ้วนหนานุ่มแบบเห็นได้ชัดไม่แปลกที่จะรู้สึกสบายลิ้นรองเท้าหนาเท่านี้นุ่มหนาเท่าเนี้ยโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ย เข้าใจเลยว่าทำไมถึงสบายนะครับอย่าง NOVABLAST เนี่ยลิ้นรองเท้าจะบางละใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ย Glide Ride เนี่ยลิ้นรองเท้าจะมาแบบนุ่มสบายเลยไม่แปลกใจเลยที่ทำไมถึงสบายขนาดนี้หลายคนนะครับพอเราได้โพสต์รูปนี้ลงไปในเพจแล้วเนี่ยนะครับก็มาแสดงความคิดเห็นว่าโอ้มันสบายจริงๆใส่แล้วมันแบบ น้ำหนักตัวเยอะๆเนี่ยใส่แล้วมันไหลกลิ้งไปเฉยๆเนี่ยโอเคผมเห็นด้วยนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยหน้าเท้ามันเทมากๆเลยนะครับทีนี้มันก็มาถึงจุดที่ว่าอ้าวอย่างผมเนี่ยโอ้รองเท้ามีหมดเลยแล้วผมยังไงใส่เฉพาะตัวที่ชอบที่สุดไหมหรือตัวที่ไม่ชอบก็ไม่ใส่เลยผมจะบอกทุกคนว่าใน4อันเนี้ยนะครับ พอผมรู้แล้วว่าผมเนี่ยชอบแบบไหนอะไรยังไงใช่ไหมพอผมรู้แล้วผมก็แยกการใช้ประเภทของมันนะครับตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเอาไปลงคอร์ต interval ผมจะหยิบคู่นี้เลยครับก็คือจะหยิบ AXON ไปใช้เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันดีนะครับเราก็อยากจะใช้ตัวที่เรารู้สึกดีกับมันใช่ไหมมันดีผมก็หยิบคู่นี้ไปใช้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยถ้าผมวิ่งยาวๆสบายๆเนี่ยวิ่งยาวโซน2ผมชอบตัวนี้ครับ คือมันกำลังพอดีมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งยาวเบาๆวิ่งยาวแบบ Recovery เลยสมมติว่าหนักมาละ ต้องผ่อนต้องคลายเนี่ยนะครับวิ่งแบบเบาๆสบายๆตัวผมต้องยกให้ตัวนี้จริงๆนี่คือ Glide Ride ที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหอะไรมันจะสบายขนาดนั้น แล้วมันหน้าทิ่มด้วยนะใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันไหลด้วยนะก็อ่ะ ผมจะให้ตัวนี้เป็นการวิ่ง Recovery แล้วกันนะครับคือวิ่งเพื่อคลายตัววิ่งสบายๆ Tempo ผมก็ต้องให้ Evo Ride Tempo ก็คือวิ่งยาวแล้วก็เร็วใช่ไหมครับวิ่งยาวเร็วๆหน่อยประมาณโซน3อะไรอย่างนี้ใช่ไหมผมชอบตัวนี้ครับเพราะว่าเทหน้าแล้วก็ ถ้าเทียบกับตัวนี้นะถ้าเทียบกับ AXON เนี่ย AXON ก็มันเหมือนกันแต่ด้วยโฟมของมันที่โฟมมันผมว่าเทียบกันได้ยากหน่อยเพราะตัวนี้เป็นรุ่นราคาประหยัดส่วนตัวนี้เทคโนโลยีมันเยอะกว่าเพราะฉะนั้นเวลาเราวิ่งยาวๆเนี่ยตัวนี้จะสบายกว่านะครับจะสบายกว่าจะวิ่งได้ tempo นะพูดถึง tempo นะผมคิดว่าตัวนี้โอเคเลยนะครับนี่ก็คือการเปรียบเทียบรองเท้าพวกหน้าทิ่มทั้งหลายเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับว่า คู่ไหนมันเป็นยังไงใครเคยใส่อันไหนยังไงก็มาแบ่งปันกันนะครับตอนนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะลดราคาแล้วเรียบร้อยนะครับในอะไรอะ Supersports อย่างเงี้ยก็ลองไปดูนะครับคิดเห็นยังไงก็แบ่งปันกันมาสบายๆครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับวันนี้ไม่มีอะไรก็เพียงแค่มาพูดให้ฟังว่าผมคิดเห็นยังไงกับคำถามมันเยอะจริงๆรองเท้าหน้าทิ่มทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับเอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวลองดูกันว่าอาจารย์เต้ยจะว่างไหมเผื่อเราได้ไปเจออาจารย์เต้ยอีกบ้างนะครับผมช่วงนี้ไม่เจอเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ